สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างแดง chiangkham นะครับผมวันนี้มี สอง ตัว นะครับ จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ตัวนี้ Oppo ไม่ใช่ Samsung นะครับ Samsung เอ สิบเอ็ด ตัวนี้ติดรหัสนะครับ แน่นอนถ้าติดรหัสก็ต้องปิด Gmail นะครับ เวลาล้างเวลาวิปเครื่องมาแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้ เอ สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ Samsung เอ สิบเอ็ด ตัวนี้ติดรายเดือน นะครับ เอาตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ปลด รหัสปลด Gmail ตัวนี้มาดูกันว่าช่างแดงจะใช้เวลา ปลดรหัสปลด Gmail Samsung เอ สิบเอ็ด กี่นาที อ่า ขอจับเวลาสักครู่สักครู่ นาฬิกาจับเวลา อ่า เริ่มนะครับ กดเริ่มเลย เห็นไหมเห็นเวลากันไหมนะครับ ก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อจะวิป ปิดเครื่องให้สนิทนะครับผม กดวิป หรือว่ากดล้างนะครับ อันนี้ค่อยคิวต่อไป เอาตัว นี้ก่อน นะครับณตอนนี้มาหน้านี้นะครับ หน้านี้อะไรว่าหน้า Recovery นะครับ ตัวนี้ เอ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ เอ สิบเอ็ด ถ้าตัวนี้ U อะไรเอ่ย ยู หนึ่ง นะครับ มาตรฐานทั่วไป Wipe Data กดเลื่อนลงมานะครับ ล้าง นะครับ เสร็จแล้วก็ไปล้าง cache อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ reboot เครื่องนะครับ ขั้นตอนล้างวิปเสร็จไปหนึ่งนาที นะครับ เสร็จไปหนึ่งนาที อันนี้เราบูต นะครับ ในการปลดรหัส เสร็จก็หนึ่งนาทีนะ เรามาดูปลด Gmail ปลด Gmail เนี่ยนะครับ เราสามารถ นะครับ เราสามารถ ปลดนิ้ว นะครับ หรือว่าแกะจิ้ม test point แล้วก็ใช้โปรแกรมปลดนะครับ ถ้าลูกค้าไม่รีบนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสีย เสียเวลาแกะเครื่องจิ้มนะครับ ถ้าลูกค้ารีบๆก็ต้องแกะเครื่องจิ้ม test point เพื่อปลด นะครับ วันนี้ช่างแดงจะมาสาธิตการ แกะเครื่อง จิ้ม test point ปลด Gmail ของ Samsung เอ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ เอ สิบเอ็ด Type C นี่นะครับ Type C รอให้บูตสักครู่นะครับ ในการแกะจิ้ม test point เราก็ต้องแกะเครื่องถอดซิมแกะเครื่องขันน็อตนะครับ รอเครื่องบูตแป๊บหนึ่ง เครื่องจะใช้เวลาบูตนะครับ ประมาณนะครับนาทีครึ่งละ ยังไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ ก่อนจะแกะเครื่องนะครับ ต้องแกะถาดซิมก่อน สำหรับใครที่สนใจนะครับ ส่งเครื่องมาปลดรหัสปลด Gmail นะครับปลดรายเดือนนะครับ ทักมาที่ Facebook นะครับ สงกรานต์รถไฟสงนะครับทักมาได้เลยนะครับ รุ่นไหนอยู่แถวไหนอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ใกล้ก็แวะมาอยู่ไกลก็ส่งพัสดุมาได้เลยนะครับ อยากรู้ขั้นตอนการทำนะครับ ช่างแดงก็จะมีช่อง YouTube ให้นะครับ เอาไว้ อันนี้ช่อง YouTube ช่างแดงนะครับ ณ chiangkham ครับนะครับ อยากรู้นะครับ เผื่อไม่สะดวกมา อยากปลดเองลองทำตามได้นะครับ วงเล็บสำหรับท่านที่มีเครื่องมือ <laughs> เพราะบางตัวนะครับ เวลาปลดต่างๆ มันต้องมีใช้ dongle นะครับ ใช้ dongle ใช้โปรแกรมใช้ไฟล์นะครับ ถ้ามีโปรแกรมมีไฟล์ยังไม่เข้าใจวิธีการก็ก็ไปดูได้นะครับ ตัวนี้บูตนานเนาะตั้งแต่นาทีครึ่งนี้สี่นาทีจะห้านาทีแล้วยังไม่ขึ้นเลย นะครับ Samsung เอ สิบเอ็ด Android สิบเอ็ด ด้วยเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เครื่องยัง ไม่ผ่านการใช้งานมาเยอะเท่าไหร่ แต่มีรอยละเสียดาย ตรงมุมนี้ จอแตก จอแตกจอบินมาด้วยนะครับ ณเวลานี้ขึ้นไปที่ นาทีครึ่งห้านาทีอ่าสรุปแล้วเครื่องตัวนี้ใช้เวลาบูตประมาณ สี่นาทีนะครับตัวนี้ เอ สิบเอ็ด มาแล้วครับ ขึ้นหน้าเมนูมาแล้วก็ไปกันเลย ถัดไป ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นให้ข้ามเราไม่ใส่ Wi-Fi นะครับเห็นไหมครับไม่ขึ้นเราต้องใส่ Wi-Fi ขออนุญาตนะครับ อ่าพอเราใส่ Wi-Fi ปั๊บมันจะอนุญาตให้ถัดไปได้ นะครับ ก็กดถัดไป หกนาทีครึ่งนะครับใส่ Wi-Fi เพื่อไปเข้าหน้าติด Gmail เจ็ดนาทีแล้วโอ้โห Samsung เอ สิบเอ็ด บูตนานจังเลย อย่างที่ทุกคนรู้นะครับตัวนี้ติดรหัสเราไม่ทราบรหัส นะครับแล้วก็ล้างไปแล้วนะครับ มันไม่ให้เข้า นะครับ ขั้นตอนขั้นตอนนี้นะครับมันจะติด Gmail เพราะจะเราจำ Gmail เดิมไม่ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ฮะ ติด Gmail นะครับเข้าไม่ได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแดงจะใช้วิธีแกะจิ้น Test Point นะครับเครื่องนี้โดยใช้ dongle UMT ปิดเครื่องไปก่อน แกะ ฝา ตัวนี้ ซ็อกเก็ต สแกนนิ้วสั้นมากๆนะครับ ระวังพอสมควรเลยนะครับการแกะเห็นไหมครับ สั้นมากๆ มองเห็นไหม นี่ฮะซ็อกเก็ตเขา โอ้โหแน่นมากเลยสักครู่นะครับ แบบนี้เราต้องคันน็อตก่อนนะครับ ตอนนี้ปาไปเก้านาทีจะสิบนาทีแล้ว เวลาเราจิ้ม test point มันจะมีจุดจิ้ม test point อยู่ใต้นี้นะครับ ใต้นี้ อันนี้เป็นเครื่องแรกที่ได้จับนะครับหามาไม่ได้ต้องซื้อเครื่องมาลอง สักครู่สักครู่หาวิธี แกะ อ๋อตัวนี้โดนล็อกไว้ แสดงว่าตัวนี้มันเราต้องเป่าให้ตัวนี้หลุดออกก่อนนะครับเพราะว่า สั้นมากๆเห็นไหมครับผม สั้นมากๆ สแกนนิ้ว ขออนุญาตเป่าตรงนี้สักครู่นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคเราไปเป่าตรงนี้นะครับ ทำต่อไปเป่าตรงนี้นะครับ เป่าแล้วกดตัวนี้ลงนะครับ จะเป็นแพรสแกนนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าใช้อะไรก็ได้ครับ ที่ร้อนๆเป่าแล้วกดลงไป นี่ฮะ กดลงไป ระวังนิดนึงนะครับไม่ต้องรีบ นะครับไม่ต้องรีบตัวนี้ อันนี้คือแพรสแกนนิ้ว เอ สิบเอ็ด นะครับเมื่อกี้เราขันน็อตออกไปสองตัวแล้ว ทีนี้ก็เหลือตัวนี้ อันนี้ตัวล็อกแล้วก็เอาแพรสแกนออก นะครับ ตัวนี้เราจะจิ้มตรงนี้นะครับ test point นะครับ คู่นี้บนสุด สองคู่บนสุดนะครับ ก่อนอื่นถอดแบตก่อนนะครับ เตรียมสาย เพื่อเสียบจิ้ม test point นะครับ วิธีการเช็คแดงทำคนเดียวจะเสียบสายเข้า ตูดนี้เข้าไปก่อนนะครับ เสียบสายตูดเข้าไปก่อน อีกตัวหนึ่ง นะครับตรงปลายเอาเสียบจอไว้เฉยๆ จิ้มเสร็จแล้วค่อยดันสายเข้าไป มองเห็นกันไหม มาอย่างตึกตึกอ่าเราไปดู มาไม่มาทีนี้เราไปดูตัว ไดรเวอร์นะครับเชื่อมต่อมาไม่มา Device Manager อ่าถ้าแบบนี้แสดงว่ายังไม่มา ถอนใหม่เสียบใหม่ โอ้ย โอเค เมื่อเสียบตึงๆนะครับ มันจะขึ้น driver ตรงนี้แสดงว่าเจอแล้ว นะครับ แสดงว่าเจอแล้ว ทีนี้เราจะมาปลด Gmail กัน นะครับ ปลด Gmail กัน อันนี้เอาใหม่ อันนี้ทำให้ดูนะครับ แกะฝาไม่ไม่ใช่สิ แกะแบตออกนะครับ เตรียมเสียบสาย นะครับ อันนี้ถอดมาแย่ไว้นิดเดียวนะครับ แล้วก็จิ้ม ให้มีเสียงตึ้งๆนะครับ เป็นใช้ได้นะครับ อ่า ถ้าสั่นตึกแสดงว่าไม่ผ่านนะครับ จิ้มค้างไว้ก่อน เราจิ้มไม่โดนจุดนะครับ ถ้าตึงๆขึ้นมาแบบนี้ใช้ได้ อันนี้ driver นะครับ ตอนนี้เรามาเปิดโปรแกรม ตัวนี้ใช้ Dongle UMT นะครับ เปิดมา เชื่อมต่อ Dongle UMT นะครับ Dongle UMT อันนี้เสียตังค์รายปี ขึ้นมาเลือกตัวนี้ อ้าว หลุดหรือเปล่า อ่า โอเค UMT เชื่อมต่อ ตัวนี้เช็คมาที่ เลือก Samsung แล้วก็ Samsung เอ สิบเอ็ด นะครับ กด Format ไม่ใช่สิ กด Reset เอฟ อาร์ พี อ๋อ เขาบอกให้ ปิดโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีเปิดค้างไว้อีกตัวหนึ่งไว้ เราบอกให้ปิดเปิดโปรแกรมใหม่อ่ะปิดเปิดโปรแกรมใหม่ UMT ตัวนี้เป็นโปรแกรม dongle นะครับต้องมี dongle นะครับ รอสักครู่ ขึ้นมา เข้าเมนู Read to เลือก Samsung โมเดล เอ สิบเอ็ด เอ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เอ หนึ่งหนึ่งห้า กด Reset อ่า ยังไม่ผ่านอีกสักรอบเดี๋ยวลองปิดเปิดเครื่องใหม่ดูสักครู่นะครับ โอเคมาต่อกันเมื่อกี้ลืมใส่ไฟล์ house นะไฟล์ตัวนี้แล้วก็เลือก ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับอันนี้คอนคอม กด เอฟ อาร์ พี กดตกลงมาดูว่าวิ่งไหม นะครับถ้าโปรแกรมไม่วิ่งตรงนี้นะครับ เราต้องรีคอมนะครับปิดเปิดคอมใหม่ นะครับอันนี้โปรแกรมไม่วิ่งปิดเปิดคอมใหม่เพราะเราใส่ไปหมดแล้วยังไม่วิ่ง เนี่ยเห็นไหมโปรแกรมไม่วิ่ง แสดงว่าเราติดตั้งไฟล์โปรแกรมไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวรีคอมมาติดตั้งโปรแกรมใหม่เดี๋ยวปลดให้ดูตัวนี้ปลดไม่นานนะครับตัวนี้ปลดไม่นานใช้วิธี เมื่อกี้ลองรีคอมดูนะครับก็เปิดเข้ามาเลือก Flash to ใส่ไฟล์ฮอตเข้าไปแล้วก็เลือก เอฟ อาร์ พี Samsung ไปไหม ลองดูเปอร์เซ็นต์จะวิ่งไม่วิ่งข้างล่างเนี่ยฮะ อ่าเริ่มวิ่งแล้วครับ ถ้าวิ่งแบบนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับจะเสียเวลาแค่แกะเครื่องตรงนี้ นะครับจะเสียเวลาแค่แกะเครื่อง แกะเครื่องจิ้ม test point ตรงนี้นะครับ เนี่ยเสียเวลาแกะเครื่องจิ้ม test point พอเสียบโปรแกรมปั๊บนะครับก็จะวิ่งพืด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  นะครับ นะเมื่อกี้ลืมดูเวลาให้ นะฮะ โปรแกรมวิ่งปั๊บนะครับจะขึ้นว่า Reset เอฟ อาร์ พี Lock เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ แค่นี้เราก็มาดูนะครับ หลังจากโปรแกรมบอกว่า Reset เสร็จเราก็ถอดสายนะครับ ถอดสายใส่แบต แล้วก็เปิดเครื่องลองดู เสร็จจริงหรือไม่เสร็จ เสร็จจริงหรือเสร็จหลอกนะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบ ตอนแรกเรา wipe Data นะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องจะใช้เวลาบูตนะครับ ประมาณ สี่ นาทีนะครับ วันนี้เราใช้โปรแกรมปลด Gmail มาดูว่าใช้เวลาบูตประมาณกี่นาทีนะครับ ตัวนี้คือเวลาตั้งแต่นะครับ เวลาตรงนี้ เวลาตรงนี้คือตั้งแต่เรา wipe Data wipe Data wipe cache reboot เครื่อง แล้วก็แกะเครื่องนะครับ จิ้ม set point แกะเครื่องจิ้ม set point เพื่อปลด เอฟ อาร์ พี นะครับ มาละนะครับ เอฟ อาร์ พี นี้ไม่นานประมาณนาทีหนึ่งนะครับหลุดไม่หลุดนะครับ ไปดูกัน Wi-Fi เห็นไหมครับ ตอนแรกเราไม่ใส่ Wi-Fi ตัวนี้ไม่มีนะครับนะฮะยังไม่ใส่ Wi-Fi นะครับ ตอนแรกเข้าไม่ได้ อันนี้ข้ามได้ละนะครับถ้าแบบนี้น่าจะผ่าน เห็นไหมครับ ข้าม อันนี้คือปลด Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมจะติ๊กออกนะครับ เพราะว่าเครื่องจะได้รีบูตรันไวๆนะครับ ถ้าใครไม่อยากติ๊กออกนะครับ มันจะติดตั้งโปรแกรมเยอะกว่าจะเข้าได้เมนูเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตั้งอ่าเสร็จละอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปต่อไปที่อ่าเข้าเมนูเสร็จเราเข้าไปติดตั้งใหม่ อันนี้ปลดเสร็จก็จะติดรายเดือนเหมือนเดิมนะครับ ติดรายเดือนเหมือนเดิม เหมือนกับเครื่องนี้นะครับ เหมือนกับเครื่องนี้นะครับ ใช้เวลานะครับตั้งแต่ล้างเครื่องนะครับ wipe Data จนปลด Gmail เสร็จจนขึ้นมาขนาดนี้นะครับณขณะนี้ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีถึง สิบแปด นาทีนะครับ ก็ไม่นานนะครับสำหรับใครที่สนใจงานปลดล็อกรหัสปลด Gmail นะครับ Samsung เอ สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ มายืนรอเอาเลยนะครับ ที่ร้านณ chiangkham นี่ฮะ ตัวนี้ติด ติดรหัสติด Gmail แล้วก็ติดรายเดือนโอ้โหตัวนี้ติดทุกอย่าง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา ปลด เดี๋ยวเรามาปลด รายเดือนกันต่อนะครับสำหรับเครื่องนี้ นะครับแต่คลิปนี้ช่างแดงทำเพื่อ ปลด รหัสปลด Gmail นะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปปลดรายเดือนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสนใจงาน ซอฟต์แวร์นะครับทักมาที่สงกรานต์เดชสงฆ์นะครับ สนใจงาน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เข้าตรงนี้ YouTube ช่างแดง chiangkham นะครับมีขั้นตอนวิธีทำให้ดูนะครับเดี๋ยวไฟล์ฮอต เดี๋ยวช่างแดงนะครับ ใครอยากจะปลดตัวนี้ด้วยโปรแกรมตัวนี้นะครับอยากได้ไฟล์ทักมาหาช่างแดงได้เลยนะครับแจกฟรีไม่เสียตังค์โอเคคลิปนี้ขอจบสาธิตกันแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ